ทุกปีมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมบ้านเราเกือบ 25 ล้านคน ถ้าเรารู้จักเก็บกวาดบ้านเราให้ดี เอานิสัยคนไทยที่ใครมาก็เลี้ยงดูปูเสื่อ ปีหน้าบ้านเราหัวกระไดคงไม่แห้ง ร่วมกันทำให้เมืองไทยเป็นที่หลงรัก ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี 55 ปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เมืองไทยน่ารู้สู่ธุรกิจไทยในวันนี้นะคะ เรามากันที่งาน Talent Mobility Fair 2015 นะคะ ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้เดินหน้าตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกทั่วทุกภูมิภาคนะคะ เพื่อผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม โดยได้จัดทำฐานข้อมูลวิจัยภาครัฐในประเทศมากกว่า 30,000 คนแล้วค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย Talent Mobility โดยมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ นำร่องจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวก Talent Mobility Clearing House เพื่อจับคู่ความร่วมมือนักวิจัยภาครัฐกับสถานประกอบการในภาคอุตสาหกรรม พร้อมจัดทำฐานข้อมูลนักวิจัยภาครัฐกว่า 30,000 คน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ SME ในการจับคู่ความร่วมมือกับนักวิจัยภาครัฐสาขาต่างๆ ได้ในวันเปิดงาน Talent Mobility Fair 2015 ได้รับเกียรติจาก ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานเปิดงานพร้อมปาฐกถาพิเศษ Talent Mobility ก้าวสำคัญเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศ โดยมีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัย ผู้แทนจากภาคเอกชนทั้งจากบริษัทใหญ่และ SME สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการบทเรียนและความสำเร็จ ผลงานจากความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการและหน่วยงานวิจัยจากทั่วทุกภูมิภาค ร่วมออกบูธแสดงความสำเร็จอีกด้วย จากการที่รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ ที่สามารถครอบคลุมในทุกๆด้านทั้งเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมและสังคม แต่ประเทศไทยยังขาดกำลังคน โดยเฉพาะนักวิจัยที่จะช่วยพัฒนาและเป็นกำลังขับเคลื่อนแก่กลุ่มผู้ประกอบการ ดังนั้น Talent Mobility จึงเกิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการธุรกิจ
โครงการ Talent Mobility นั่นก็คือการที่เอื้อสนับสนุนให้บุคลากรของรัฐไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นนักวิจัยหรือแม้กระทั่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปทำงานในภาคเอกชนได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็น บางเวลาหรือแม้กระทั่งเต็มเวลาก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น เช่นไป 1 เดือนไป 3 เดือน หรือแม้กระทั่งไปเป็นปี 1 ปี 2 ปีก็แล้วแต่นะครับโดยที่มีระบบที่ชัดเจนนะครับนั่นก็คือบุคลากรที่ไปเหล่านี้หากติดเงื่อนไขว่าติดทุนนะครับเนื่องจากต้องชดใช้ทุนก็ถือว่าเวลาที่เอาไปปฏิบัติราชการ ในภาคเอกชนเนี่ยเป็นการชดใช้ทุนไปในตัวเป็นการมีเวลาราชการไปในตัวถือเป็นการปฏิบัติราชการนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะนำผลงานที่ไปทำงานกับภาคเอกชนเหล่านั้นเนี่ยกลับมาขอตำแหน่งทางวิชาการด้วยถ้าหากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเพราะนั้นการปลดล็อกนี้ก็จะเอื้อทำให้การเคลื่อนย้ายเหล่านี้มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นถามว่ามีประโยชน์อย่างไรด้วยโครงการ Talent Mobility เนี้ยงานวิจัยหรือโจทย์วิจัยจะมาจากภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะไม่ขึ้นหิ้งนะครับนักวิจัยที่จะไปก็จะได้รับ ประโยชน์ในการทำงานจริงกับภาคอุตสาหกรรมชิ้นงานจริงแล้วก็ผลผลิตจริงเพื่อที่จะทำให้นวัตกรรมเหล่านี้เป็นสินค้าที่จะขายได้
นอกจากนี้นักศึกษาที่กำลังทำโครงการวิจัยในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก ยังสามารถทำวิทยานิพนธ์จากประสบการณ์จริงในสถานประกอบการได้ ซึ่งจะเป็นผลดีทั้งต่อผู้ประกอบการที่สามารถจ้างงานได้ต่อเนื่อง และนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากสถานประกอบการนั้นๆ ก็จะมีงานทำที่แน่นอนอีกด้วย
มีประสบการณ์จริงมากยิ่งขึ้นสามารถกลับมาสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับประเทศไทยก็จะได้ประโยชน์เนื่องจากจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงมากขึ้นโดยลำดับครับ
ปัจจุบันศูนย์อำนวยความสะดวก Talent Mobility Clearing House ได้ขยายไปในมหาวิทยาลัย 4 แห่ง ครอบคลุมทุกภูมิภาค ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และเตรียมเพิ่มจำนวนหน่วยงานพันธมิตร ไปสู่มหาวิทยาลัยและหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งสิ้น 12 แห่งภายในปีนี้ สนับสนุนโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ